แล้วก็ฝากพวกเรา PiXXiE ด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ
ครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะ เพราะว่าวันนี้ทั้ง 3 คนจะมีส่วนในการตัดสิน 3 รูป ที่จะได้รับรางวัลผ้าเช็ดหน้าพร้อมปักนะฮะอิงโกะมาเบลพิมมา เป็นแค่ 3 ชิ้น limited เท่านั้นนะฮะ แต่ละชื่อมีแค่ชิ้นเดียว
พูดถึงงานในวันนี้นิดนึงครับไงบ้าง
ค่ะก็วันนี้นะคะพวกเรา PiXXiE ก็มา เปิดตัวในฐานะพรีเซนเตอร์ คนใหม่ล่าสุดของคอมฟอร์ทนะคะ ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกับทางคอมฟอร์ทอย่างเป็นทางการค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วพวกเราทั้ง 3 คนก็ชื่นชอบแล้วก็แบบว่าใช้ product ของคอมฟอร์ทจริง ๆ อยู่แล้วในชีวิตประจำวันอะไรค่ะ แล้วก็พอมีโอกาสได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ให้ดีที่สุดค่ะ จะช่วยขายให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษครับ
ชอบซองสีแดงค่ะแบบออกแนวเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มิมาชอบสีม่วงค่ะ รู้สึกว่ามันดูแบบน่าค้นหาแล้วก็แบบว่าสีแดงเขาจะมีความ
อืม
feminine กว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นคนแบบชอบแต่งตัวเท่ๆเลยแบบว่ารู้สึกว่าสีม่วงเหมาะกับพิมมา
แต่กลิ่นมันเป็นยังไงบ้างช่วยแบบบอกแฟนนิดนึงได้ไหม
มีความหอมเซ็กซี่เย้ายวนแล้วก็มีเสน่ห์ โอเคค่ะ สีแดงจะมีความแบบน่าดึงดูดมากค่ะเวลาแบบเดินผ่านก็ คนนี้มีเสน่ห์จังแบบหอมออกมาจากการเดินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าสีม่วงอ่ะ
สีม่วงก็อย่างที่พี่พิมาบอกไปค่ะ ว่าจะมีความแบบมีความ cool มากกว่า
ลึกลับ
อืม
ยิ่งขึ้นอะไรค่ะ แล้วก็ดูแบบน่าค้นหามากมากมากกว่า แล้วก็ แต่หนูว่าจริง ๆ แล้วสามารถแบบเลือกใช้ได้ในแต่ละวันเลยแบบบางวันเราอยากเป็น
อ่าใช่ใช่
character แบบไหนก็หยิบอีกสีหนึ่งมาใช้อะไรเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าแนะนำแฟนๆอยากจะแนะนำกลิ่นไหนให้แฟนๆได้ใช้
ทั้งสองสีเลยค่ะ เชื่อว่าทั้งสองสีมี character แล้วก็มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละสีอยู่แล้ว
ฝากความฝากให้แฟนๆนิดนึงครับผม
ค่ะก็ฝาก คอมฟอร์ท บิวตี้ ออร่า ด้วยนะคะ ที่พวกเรา PiXXiE นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ล่าสุดเนาะแล้วก็ หอมจริงๆค่ะทุกคน อันนี้พวกหนูการันตีนะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อใช้กันเยอะๆนะคะ
เออ
ฝากพวกเรา PiXXiE แล้วก็ฝาก คอมฟอร์ท บิวตี้ ออร่า ด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างบรรยากาศเดบิวต์ครบรอบ4
อ๋อ
งานเป็นไงบ้าง
อิ่มความสุขมากวันนั้นมีเสียน้ำตาไป
น่ารักมาก
นิดหน่อย
ด้วยกันทั้งสามคนเลยค่ะ
มีกิจกรรมอะไรกับแฟนๆบ้างครับวันนั้น
มีร้องเพลงค่ะแบบเราไม่ได้เล่นเวอร์ชันอะคูสติกมานานมากเหมือนวันนั้นพอเป็นโอกาสครบรอบ4 ปีพอดีก็เลยแบบอยากทำอะไรที่เราไม่ได้ทำมานานแล้วก็คือการแบบมานั่งร้องแบบชิลๆกับอะคูสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่ะมีความเป็นความประทับใจที่แบบว่าจะติดอยู่ในความทรงจำของพวกเราไปอีกนานค่ะสำหรับครบรอบ4
ใช่แล้วก็
ปี
นอกจากร้องเพลงแล้ววันนั้นเหมือนมีกิจกรรมให้แฟนคลับเขียนพวกแบบว่าตอบคำถามหรือว่าถ้าจะไม่ได้ถามก็เป็นการแบบบอกความในใจถึงพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หยิบขึ้นมาอ่านกันก็น่ารักมากๆค่ะแบบแฟนคลับ
ช่วงตอบคำถาม
PiXXiE ก็เขียนมาแบบว่าเขาอยากรู้ว่าแบบตารางแผนงานของเราในปีนี้จะเป็นยังไงบ้างหรือว่าถ้าเขาไม่ได้ถามเขาก็ให้กำลังใจเหมือนที่เขาแบบคอยพิมพ์มาในแบบในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารักมากๆค่ะ
moment ไหนที่เราประทับใจที่สุดในงาน
น่าจะเป็น
ช่วงที่ร้องเพลง
ร้องเพลงใช่
ประจำเพลงประจำวันค่ะก็จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่
อืม
PiXXiE กับพี่มุก แต่งให้พิกเซลค่ะแล้วก็ได้ร้องกับพิกเซลจริงๆแล้วแล้วก็มีเสียน้ำตากันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เจอพิกเซลค่ะ
ใช่
เป็นไงบ้างผ่านมา4 ปีแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่เรา
รู้สึกว่าผ่านไปไวค่ะเพราะว่าเราคุยกันบ่อยว่าโอ้ยแบบเออเข้าปีที่4แล้วเนาะแบบว่าเรารู้สึกเหมือนเราเพิ่งเดบิวต์เองอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นรุ่นพี่แล้วนะ
ก็รู้สึกว่าเป็น4ปีที่มอบอะไรหลายๆอย่างให้พวกเรา PiXXiE มากค่ะ ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ทั้งพี่ๆสื่อแล้วก็ ลูกค้าที่น่ารักแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนค่ะ
ใช่
ที่แบบว่าคอย support พวกเราเป็นอย่างดีมาเสมอค่ะ แล้วก็หวังว่าจะมีปีที่5ปีที่6ไปเรื่อยๆค่ะยังไงก็ฝากพวกเรา PiXXiE ด้วยนะคะ
สำหรับเรามองว่ามันยากไหมเพราะเหมือนเราเดบิวต์เป็นแรกๆของ T-Pop เลยแล้วตอนนี้ T-Pop มันแบบโหทุกคนชอบ
ค่ะ
T-Pop มากๆเรามองว่าจากวันแรกปีแรกกับปีนี้มันยากแตกต่าง
จริงๆหนูว่าความยากหรือว่าความง่ายมันแบบว่า อาจจะมีข้อแตกต่างกันค่ะเพราะว่าจริงๆตอนที่พวกเราเดบิวต์ออกมาตอนแรกก็
ยากคนละแบบ
ใช่เพราะว่าตอนสมัยหนูก็ยังแบบไม่ได้คึกคักมากแต่ว่าพอเวลาผ่านมาแล้วก็มีแบบ
อืม
อีกหลายๆวงหลายๆกรุ๊ปที่แบบว่าออกมาแล้วก็มีผลงานที่แบบดีมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นการช่วยกันพัฒนาวงการ T-Pop ให้มันแบบว่าก้าวพัฒนาไปข้างหน้ามากกว่าแล้วก็เชื่อว่า ในอนาคตอีกหลายๆปีหรือว่าอีกเร็วๆนี้ก็คิดว่าคน อีกเยอะๆอีกเยอะแยะเนี่ยจะได้ฟังเพลงของ T-Pop อีกแบบหลากหลายสไตล์มากๆ
อืม
หลายๆคนยกให้เราเป็นแบบเหมือนไอดอลของวงการ T-Pop เลยชื่นใจไหม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่นใจไหมเหรอคะก็เป็นคำขอบคุณแล้วกันค่ะขอบคุณมากๆที่เห็นพวกเราเนาะพวกเราก็จะตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
รู้สึกไง พูดถึงผลงานบ้างเป็นไงบ้างครับผลงานล่าสุดเพลงอะไรครับ
Introvert ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งไป feat กับน้องๆอาราล่า
เพลงนี้ พี่กำลัง
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็ เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ร่วมงานกับน้องๆแบบจริงจังเนาะก็น้องๆน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็พวกเราก็ชื่นชมผลงานน้องๆมากันอยู่แล้วด้วย แต่พอได้มารู้จักแล้วก็มาแบบรู้จักตัวตนได้มาร่วมงานกับน้องๆก็สนิทกันมากค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีเพื่อนใน T-Pop เพิ่มขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่
เพิ่มขึ้น
เออตอนนี้มีเพื่อนๆเยอะขึ้นเนี่ยค่ะในฐานะเราเป็นรุ่นพี่
เออคิดว่าเยอะขึ้นค่ะ
เยอะขึ้นจากเมื่อก่อนค่ะ
จริงๆปีนี้เนาะปีนี้
ใช
ใช่ใช่
่
ตั้งแต่แบบปลายปีเริ่มได้ทำงานกับเพื่อนๆในวงใน
ใช่
T-Pop มากขึ้นค่ะก็ได้รู้จักหลายๆวงเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืมอืม
ใช่แล้วก็ คิดว่าน่าจะได้รู้จักกันอีกเยอะขึ้นเยอะมากๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีโอลิมป๊อปใช
โอลิมป๊อป
เออ่ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พวกหนูฟิตอยู่ค่ะ
เออเรามีแข่งลงกีฬาไหมครับ
ลงกีฬามาเบลลงแชร์บอลค่ะ
อืม
พี่มาก็แชร์บอลเหมือนกันค่ะ
แต่อยู่คนละสี
อุ้ยจริงเหรอเราอยู่สีไหนกัน
โอ้ยแล้วหนูอยู่สีฟ้าคนเดียว
หนูอยู่สีส้ม
อุ้ยเราเตรียมตัวที่แบบว่าอะ กับเขายังไง
ให้กำลังใจละกันให้กำลังใจแบบเป็นกำลังใจให้
อ๋อ
เหงาอ่ะ
แต่สีฟ้ามีแต่ตัวจี๊ด
จริงจริงจริง
ใช่แต่ว่าเมื่อวานเพิ่งไปเจอน้องๆอาราล่ามาก็เลยบอกว่าเมจิกับอิมอย่าทิ้งพี่นะเพราะว่าเราต้องอยู่ด้วยกันเพราะว่า PiXXiE อยู่สีส้มหมดเลย <laughs> ก็เลยแบบนัดกับน้องๆไว้แล้วว่าเดี๋ยวไปอยู่กับน้อง
เราสามคนลงคนละกีฬาเลยเหรอ
ๆพี่มากับมาเบลลง
แชร์บอล
แล้วต้องแข่งกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่า
อิงโกะตอนนี้เขายังไม่ได้ปล่อยประกาศออกมาอย่างเป็นทางการค่ะก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนร
อุ๊ย ลุ้นเหรอ
อลุ้นดีกว่าว่าแบบจะไปอยู่ในตำแหน่งไหนของงานค่ะ
อ่า เราสองคนเตรียมตัวยังไงกับกีฬาแชร์บอลเคยเล่นไหม
เคยตอนเด็กๆอะค่ะแบบสมัยแข่งกีฬาสีจริงๆหนูคุยกับพี่มาอยู่ว่า
เออ เออเออ
ก็
เราจะโยนบอลให้กันหรือเปล่าเพราะว่าเราชิน
ก็คือแบบชินนะพี่มาสรุปพี่มาโยนให้หนูสีส้มชนะขึ้นมาทำไง
<laughs> เฮ้ยฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะ
เผลอๆหนูอาจจะเป็นลงเป็นตัวสำรองของสีส้มก็ได้เพราะว่า
เอ้ ย
หนูเคยเป็น
นักกีฬา
รองแชมป์ครับ
เฮ้ย
เอออยากเล่นมากอยากเล่นแชร์บอลมาก
มีคุยกับพี่ๆในสีบ้างยังว่าเอ้ยเราอยู่สีเดียวกันนะเราจะยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ของหนูมีพี่กิตค่ะ
อืมอืม
พี่กิตที่เขาไปเฉลยทุกคนก่อนที่โอลิมปัสจะเฉลยนั่นแหละค่ะ
อ๋อพี่จัง
จริงเหรอฉันเขาเฉลยอะไรนะ
เขาไปไลฟ์ค่ะแล้วเขาก็พูดแบบว่าหนูว่าโทรมาเอ้ยหนูว่าไลน์ไปบอกเอ้ย ทักไปหาเขาว่า
เออเออเออ
เอ้ยพี่กีดหนูเหงาอะเขาไปเฉลยสีก่อน
<laughs> ก่อนโอลิมปิกอีก
ตัวเจ้าตัวใช่
อืมอืมอืม
ค่ะก็มีพี่กิตค่ะได้คุยกับพี่กิตอยู่บ้างว่าเออแบบอยู่สีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มีพี่มังด้วยค่ะ
อ๋อมาเบลนะครับได้คุยกับใครไหม
มาเบลพี่จัง
คุยกับพี่จังตอนไปตีแบดด้วยกันค่ะว่าอยู่
เออเออ
ใช่
สีเดียวกันอะไรเงี้ยจริงๆฝั่งพี่ๆเขาค่อนข้างเริ่มซุ่มซ้อมกันแล้วเห็นเขาไปเล่นบาสกันอะไรเงี้ยค่ะฝั่ง
จริง
T-Pop ฝั่งแอตลาสด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็
เออใช่
รอดูค่ะมาเบลก็รอดูเหมือนกันว่าเขาจะแข่งกันเป็นยังไง
อีโกะมีคุยกับพี่ๆในสียังไว้เล่นเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีพี่ต้าอูค่ะพี่ต้าอูแบบว่าเราไปเจอกันตามงานอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็จะเป็นแบบเป็น
เออ
feel แบบว่าเป็นทับหน้า
อืมอืมอืม
ของสีเราอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบตอนนั้นเจอกันเขาก็จะเบมพี่พิมพ์มาแบบว่าเอ้ยมีพวกเยอะ
ใช่เขาข่มหน
เอ
กว่าอะไรอย่างนี้
ู
อ
แต่
แต่จริงๆพี่อู๋เก่งนะ
อืมอืม
ใช่ วันนั้นไปตีแบดด้วยกันค่ะเหงื่อซกเลย
พี่อู๋เขาลงกีฬาไหมลง
พี่อู
ไอ้ต้องไม่แน่ใจต้องถาม
จริงๆคนนี้ลงได้ทุกกีฬาเลยนะดูทรงน่าจะเป็นเหมือนคุณครูเลยตอนที่
จริง
อืมอืม
พวกหนูไปตีแบดใส่เสื้อใส่กางเกงแบบพร้อมเป็นนักกีฬามาก
อ๋อ คิดว่าใครน่ากลัวสุดครับใน โอลิมปิกรอบนี้
จริงๆหนูคิดว่าสีส้มน่ากลัว
เฮ้
เฮ้ย
เห็นด้วยค่ะอันนี้แบบบวกหนึ่ง
ยอย่ามาตัดสินกันนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่ามีนักกีฬาที่แบบฟิตๆอยู่หลายคนค่ะ รวมถึงคนนี้ด้วย
ครับ
แต่สุดท้ายเราก็พร้อมลงแข่งอยู่แล้ว
พร้อมมากค่ะ
เอาสุดท้ายฝากผลงานนิดนึงค่ะว่าตอนนี้มีอะไรให้แฟนติดตามบ้าง
ค่ะก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเราค่ะที่ไป feat กับน้องๆอาราล่านะคะ ชื่อว่าเพลง Introvert ค่ะ แล้วก็ฝากเพลงต่างๆ นานาในอัลบั้มของเรา PiXXiE นะคะเราเพิ่งปล่อยอัลบั้มมาด้วยนะคะ ชื่ออัลบั้มว่า Moon นั่นเองค่ะ ก็สามารถไปติดตามฟังเพลงแล้วก็ดู MV ได้บน YouTube Lit Entertainment แล้วก็ทุก Music Platform เลยค่ะ แล้วก็ในอนาคตนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีผลงานกับพี่ๆหลายๆ
พี่
คนหลายๆ ค่ายนะคะ ยังไงก็ฝากรอติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคนฝาก PiXXiE ด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยครับ
ค่ะ
มีอะไรติดปากไหม ไม่ โอเค